สูงนะครับกำลังปานกลางยังปกคลุมประเทศไทยนะครับสำหรับภาคใต้นะครับก็จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมอยู่แถวตอนกลางๆนะครับก็คาดว่าจะมีอิทธิพลต่อภาคใต้สักวันสองวัน มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับยังมีกำลังปานกลางพัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่ สำหรับแบบจำลองฝนนะครับก็เห็นได้ว่าวันนี้ปริมาณฝนทางภาคใต้นะครับตรงกลางๆก็ยังมีฝนปริมาณหนักได้อยู่นะครับภาคเหนืออีสานเองอุณหภูมิก็อยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวในวันพรุ่งนี้นะครับภาคเหนืออีสานเองก็ยังอยู่ในเกณฑ์เย็นถึงหนาวแล้วก็ฝนทางภาคใต้ก็จะลดลงบ้าง สำหรับอุณหภูมิพรุ่งนี้นะครับเห็นได้ว่าลักษณะของภาคเหนือนะครับก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างก็มี อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงนะครับเล็กน้อยนะครับในวัน พรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะของประเทศไทยก็อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยมีเพิ่มขึ้นลดลงโดยส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ คลื่นลมนะครับช่วงนี้อ่าวไทยและอันดามันประมาณ2เมตรนะครับ อ่าวไทยตอนล่างนะครับคลื่นสูง 2-3 เมตรก็เรือเล็กยังงดออกจากฝั่งจนถึงวันพรุ่งนี้ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฉบับที่ 10 นะครับก็คาดว่าจะมีผลกระทบถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ในลักษณะของฝนตกหนักบริเวณประเทศไทยนะครับก็จะมีภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่ประจวบชุมพรสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีระนองนะครับก็คาดว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะลดลง พยากรณ์อากาศรายภาคมีดังนี้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งพื้นราบอุณหภูมิสูงสุด 27-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 10-21 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-15 องศาเซลเซียสกับมีฝนเล็กน้อยพื้นราบอุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-22 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้ากับ